ข่าววันนี้อื้อหือรัฐบาลไทยนำนโยบายใหม่สุดเจ๋งเข้าสภาหวยเกษียณซื้อเดือนละไม่เกิน 3,000 ลุ้นรางวัลแถมได้เงินคืนตอน 60 โอ้โหฟังดูดีเนอะก็ดีนะกูจะได้ลุ้นทุกสุขแล้วได้เงินคืนตอนปวดข้ออีกด้วยเอาจริงๆนะครับเราก็ต้องชมแหละอย่างน้อยรัฐบาลก็คิดอะไรดีๆเพื่อคนไทยบ้างแต่ก็นั่นแหละครับต้องรอให้คนไม่อยากเลือกก่อนใช่ไหมถึงค่อยรีบคลอดนโยบายประชานิยมรัวๆก็คงเหมือนคนกำลังจะโดนเทถึงค่อยรีบหาของขวัญง้อแฟนนั้นละมั้งคนไทยสูงอายุส่วนใหญ่ไม่มีเงินเก็บนะครับหวยนี้ไม่ใช่แค่ลุ้นรางวัลแต่เป็นการออกเงินแบบขำๆที่จริงจังได้ตอนแก่ก็แก่แล้วไม่มีเงินมันก็แย่นะแบบนี้ได้แค่ลุ้นหวยแต่ไม่ต้องลุ้นว่าลูกหลานจะเลี้ยงตอนแก่หรือเปล่าดีไหมล่ะบางคนหาว่ารัฐมอมเมาประชาชนก็เอาเถอะครับอย่าโลกสวยไม่มีหวยเกษียณเขาก็แอบซื้อหวยใต้ดินกันอยู่ดีใช่แถมใต้ดินไม่มีคืนเงินนะจ๊ะมีแต่ตามทวงหนี้ทุกงวดถูกต้องนะครับอย่างน้อยมาเป็นรัฐบาลสมัยหนึ่งก็ได้ทำอะไรดีๆเพื่อประชาชนบ้างดีกว่ามาแต่แจกกล้วยแล้วไม่เหลืออะไรเลยจบนะ